เป็นกิจกรรมดีๆของ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อ วันนี้จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ค่ะ ต้นนี้นี่สำหรับผู้ที่เกษียณปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้นรวงผึ้งค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ ปีนี้นี่มีผู้เกษียณเจ็ดท่านนะคะ แต่ว่าที่เห็นในภาพแค่หกท่าน อีกท่านหนึ่งติดภารกิจค่ะ
เออ น่ารักคุณหมอน่ารัก
พอปลูกต้นไม้เสร็จก็เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ถ้ามีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดูต้นไม้ของตัวเองที่ปลูกเอาไว้ค่ะ เป็นกิจกรรมดีๆนะคะ เอาไว้เป็นที่ระลึกสำหรับผู้เกษียณ เนื่องจากว่าหลังจากเกษียณแล้วนี่ไม่ได้มาทำงานที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชท่าบ่อแล้วนะคะต่อไปเราก็จะเป็นแขกค่ะ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาดูต้นไม้ที่ตัวเองปลูกเอาไว้ ขอฝากน้องๆทุกท่านดูแลบ้านหลังใหญ่หลังนี้ให้มีความสุข ให้มีความอบอุ่น เหมือนเช่นเคยค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย.